ถ่ายหนูไปที่จานนะ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น แห้งเนื้อตุ๋นโอ้โหน่าทานจังเลยครับของ บ้านเฟื่องคาเฟ่ครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ โอ้เนื้อเพียบเนื้อเต็มเต็มครับ ชามนี้เท่าไหร่นะครับเนี่ยชามนี้
40 บาท
เนื้อตุ๋นแห้งเนื้อตุ๋น50 บาท
40อ๋อเนื้อ50
เนื้อตุ๋น50 บาท ถ้าเป็นหมูตุ๋นเท่าไหร่ครับ
40ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะครับ เขาว่าไม่ต้องปรุงก็ยังอร่อยเลยครับเดี๋ยวผมลองแต่ว่าผมปรุงหน่อยครับเพราะว่าผมชอบรสจัดครับ นี่ของร้านบ้านเฟื่องคาเฟ่นะครับ มีอาหารหลากหลายนะครับ ใส่น้ำตาลหน่อยนึงครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะครับลองชิมดูก่อนเผื่อมันตุ๋นไว้ออก เรายังไม่รู้รสชาติยังไง
น้ำหยด
ครับ นี่ครับ เน้นๆครับนี่บะหมี่แห้งเนื้อตุ๋นครับ โอ้โหน่าทานมากครับนี่บะหมี่2 ก้อนเลยนะครับเนี่ยราคา50 บาทนี่หาทานที่ไหนไม่ได้แล้วครับ โอ้โห ทั้ง เนื้อตุ๋นทั้งลูกชิ้นครับ โอ้โหเดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะครับเดี๋ยวลองมาชิมดู โอ้โหนี่ชิ้นโตๆเลยครับ มีเอ็นด้วยครับ กรุบๆครับ ใช้ได้ครับอร่อยมากครับ เดี๋ยวลองกินอีกสักคำครับ โอ้โหบะหมี่2 ก้อนเลยครับเนี่ย50 บาทบะหมี่2 ก้อนครับเนื้อเต็มๆครับ เดี๋ยวชิมหลายๆคำครับ โอ้โห
ลูกชิ้นโกเด้งอย่างดีนะคะ
ใช้ชิ้นโกเด้งครับเนื้อแท้ นี่ครับเนื้อตุ๋น นี่ครับ ครับบ้านเฟื่องคาเฟ่นะครับมาอุดหนุนได้ ช่วงนี้มาได้ทุกวันนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ เข้าด้านหน้าไม่ได้เข้าด้านหลังร้านก็ได้นะครับเดิน เข้าไปด้านหลังร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวลองอีกสักคำนะครับกินแล้วมันติดใจครับ
ติดใจไม่พอติดคอด้วยครับ
โอ้ย กินเน้นๆเลยครับ นี่ครับ นะครับ ว่างมาเลยนะครับ ในเพจ เข้าไปใน Google บ้านเฟื่องคาเฟ่นะครับ พิมพ์ว่าบ้านเฟื่องคาเฟ่นะครับ แล้วก็มาตามนั้นได้เลยนะครับ รับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มีอาหารหลากหลายครับ เนื้อตุ๋นหมูตุ๋น แล้วก็
กาแฟ
อาหารตามสั่งกาแฟสด กาแฟสดเราก็อร่อยครับ ชาไต้หวันมีหมดครับ เชิญมาอุดหนุนได้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปแค่นี้ครับ ขอทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ สวัสดีครับ